เดี๋ยวแม่เดี๋ยว ใจเย็น กล้องหลังยังไม่มาเลย หากล้องก่อน เออ งานเข้าและสัญญาณไม่มา แป๊บหนึ่งแม่ สวัสดีค่ะ อันนี้คือทีมงานนะคะ จากยโสธรค่ะ บ้านใดนะแม่
สามัคคีธรรมบ้านเหล่าใหญ่
โอ้เนาะ บ้านเหล่าใหญ่นะคะ นี่ยโสธรนะคะ อันนี้มาร่วมงานบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณนะคะ เรียนเชิญนะคะ โรงทานค่ะ เป็นข้าวจี่ค่ะ เป็นข้าวอินทรีย์ทางยโสธรเขาขึ้นชื่อนะคะ เพราะเรารู้จักคุณแม่
ขายยังไงฮะ
คุณแม่ยโสธร ไม่ หยิบได้เลยค่ะ ท่านหยิบได้เลยค่ะ ตามสบายเลยค่ะ
เนี่ยกิวลองดูนี่
ของอร่อยเมืองยโสธรนะคะ ขึ้นชื่อที่สุดคือข้าวยโสธรค่ะ โดยเฉพาะข้าวอินทรีย์ เป็นโอท็อป 5 ดาวนะ บุ้ย เพิ่นว่ามันมีหยัง เพิ่นไปพ้อกันอยู่ งานพาณิชย์ งานพาณิชย์ อันนี้เป็นโรงทานนะคะ เป็นขนมจีนค่ะ เป็นขนมจีนนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวกล่องค่ะ หยิบได้เลยค่ะ หยิบได้เลยค่ะ อันนี้ของหวานค่ะ มีทั้งของหวาน มีทั้งข้าวกล่องนะคะ มีข้าวมันไก่ ข้าวผัดกระเพรานะจ๊ะ สวัสดีค่ะ เชิญหยิบได้เลยนะคะ ขนมจีนก็มีค่ะ โอ้ย กลุ้มใจสาวสวยปากบ่แดง
ก็ได้เข้าไปกราบสักการะขอพรหลวงพ่อพระเจริญ
นะคะ บ่มีน้ำจกอีก
ประธาน
อ่ะ ช่วยกันเดี๋ยวมานะคะ นะคะ เดี๋ยวเวลา 3 โมงนะคะ จะเริ่มพิธีนะคะ
ขอขมา ขออนุญาตประดิษฐานองค์ท้าวเวสสุวรรณเป็นบริวารที่ปกปักรักษา
นี่นะคะ อันนี้คุณแม่เดินทางมาตั้งแต่ตี 2 เลยนะคะ จากยโสธรนะคะ
ลูกหลานที่เดินทางไปมา ให้แคล้วคลาด
โอ้ย
ปลอดภัย ได้มาร่วมสร้างบารมีกับองค์หลวงพ่อพระเจ้าตื้อ
ปู่ ปู่ เขามียาใหม่มาแล้วเด้ปู่ เขามียาใหม่มาแล้วเด้
เพราะว่าสิให้เจ้ามาสม เขาก็จักสมไปสิว่าให้ก็รู้
คนเข้าเมือง
โอ้ตัว
นะครับ
ปู่คือเฮ็ดแบบนั้น